อั๋น ภูวนาทเคลื่อนไหว เรียกร้องให้เปิดกล้องวงจรปิด ชาวเน็ตแห่เม้นต์กันเพียบ ล่าสุดนั้นอั๋น ภูวนาทเคลื่อนไหวเรียกร้องให้เปิดกล้องวงจรปิด บ้านกำนันนก ชาวเน็ตก็แห่คอมเมนต์กันเพียบ คืบหน้าล่าสุดบิ๊กโจ๊กได้แถลงข่าวครั้งแรก หลังเกิดคดีใหญ่ที่อุกอาจระดับประเทศ เมื่อหน่องท่าผาลูกน้องคนสนิทของกำนันนก ใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวเสียชีวิตกลางงานเลี้ยงภายในบ้าน บิ๊กโจ๊กได้กล่าวว่าคำให้การของตำรวจทั้งหมดไม่ตรงข้อเท็จจริงทั้งสิ้น รวมทั้งให้การเท็จ คดีอาญาที่ตามมาจะออกหมายจับใครก็ไล่เลียงต่อ ภาพที่ออกมาเป็นภาพที่เห็นชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปืนมีมาก มีทั้งตำรวจและคนนอก รายละเอียดที่ปรากฏตามภาพก็ขัดแย้ง ภาพที่เห็นคือต่างคนต่างหนี ยืนยันถ้าตำรวจผิดจริงเรื่องไล่ออกจากราชการโดนไล่อยู่แล้ว ไล่ออกยังไปประกอบอาชีพอื่นได้ แต่ถ้าโดนคดีอาญาคือติดคุก จะมีการดำเนินคดีอาญาและวินัย ตำรวจคนไหนที่ละเว้นไปยืนอยู่ข้างคนผิดก็ไม่ปล่อยไว้แน่ ล่าสุดนั้นอั๋น ภูวนาทเคลื่อนไหวเรียกร้องให้เปิดกล้องวงจรปิดบ้านกำนันนก โดยอั๋นได้โพสต์ข้อความว่าเรียกร้องให้เปิดกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุต่อสาธารณชนครับ แล้วประชาชนพร้อมจะยืนข้างตำรวจ เราทุกคนก็อยากให้ตำรวจยืนข้างประชาชนเช่นกัน ทำไมถึงให้ดูไม่ได้ ทำไมถึงจะเสียรูปคดี เสียยังไงอธิบายซิ